อยู่กับหนังน่าปั่นที่ช่องปั่นว่างั้นครับทุกคนและผมเองครับปั่นว่างั้นเราห่างหายไปนานมากๆนะครับกับคอนเทนต์นี้ครับเพราะว่าผมเนี่ยไปพบปะกับอุบัติเหตุมานิดหน่อยนะฮะทุกคน <laughs> แล้วก็ไม่ได้เข้าโรงหนังนานมากๆแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยยังจำไม่ได้เลยวันนี้ร่างกายกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็บวกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เข้าไปดูเนี่ยมันพลาดไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันคือหนังที่เมนผมเล่นนั่นเองก็คือน้องโจริญ โฟร์อีฟ กับศึกค้างคาวกินกล้วย และใช่ครับศึกค้างคาวกินกล้วยเรื่องนี้เป็นผู้กำกับหน้าใหม่แต่วงการการแสดงเนี่ยเขาคือตัวพีคในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นั่นคือคุณเจแปนภาณุภักดิ์ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับก็หันมาลองจับภาพยนตร์ซึ่งในเรื่องของภาพยนตร์กับเจแปนนะครับก็ค่อนข้างเชื่อฝีมือเพราะว่าถ้าใครตามบุฟเฟ่ตั้งแต่แรกๆนะครับก็จะรู้ว่าช่องบุฟเฟ่ Channel เนี่ยเคยทำเขาเรียกอะไรอะ teaser ล้อเลียนก่อนครับที่ใช้ production เดียวกันกับเหมือนกับในภาพยนตร์จริงๆอะไรเงี้ยถ้าใครเคยดูก็คงจะรู้ฝีมืออยู่บ้างแล้วนะครับแล้วก็เจแปนก็จับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ได้เขาเรียกว่าผู้กำกับนะครับที่ถ้าอยู่ใน rank top three ของผมเนี่ยจะต้องมีผู้กำกับคนนี้แน่นอนนั่นคือพี่ยอดฤกษ์ชัยนะครับก็มานั่งเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับแล้วก็แน่นอนครับด้วยความเห็นพี่ยอดด้วยหนังของเจแปนมาผนวกกันผมก็คิดว่านี่คือภาพยนตร์อีกเรื่องนึงที่น่าจะถูกใจเพราะว่าเป็นหนังสไตล์พี่ยอดมันก็จะดูความเขาเรียกอะไรเป็นเบาสมองตลกแบบแก๊กพอมาผนวกกับโจรินเล่นด้วยทุกอย่างมันกลมกล่อมมากจนไปดูเรื่องนี้ครับนั้นเรื่องราววันนี้จะเป็นไงไปฟังกันเลยครับ เราจะเริ่มที่เรื่องบทก่อนนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าบทภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันไปหยิบเส้นเรื่องบางเรื่องนะครับในเรื่องของโหมโรงเนี่ยกลับมาใช้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นโหมโรงอยู่บ้างแต่ว่าด้วยความที่พอเอามาผนวกกับความเป็นภาพยนตร์เบาสมองแล้วก็รวมถึงความแฟนตาซีเข้าไปอะไรเงี้ยมันทำให้ถึงจะมีกลิ่นคล้ายๆแต่ว่ามันมีความพิเศษในตัวของมันเองแต่ถ้าในมุมมองของผมในการเข้าไปแล้วลองเสพบทมันไม่ได้มีความการเจริญเติบโตระหว่างตัวเรากับตัวนักแสดงครับมันยังไม่ได้เจริญเติบโตมาด้วยกันคืออาจจะแบบ background บาง background มันไม่ชัดมันทำให้เราอาจจะไม่ได้แบบลุ้นไปกับตัวละครเนาะมันก็เลยอาจจะแบบด้วยความเป็นหนังมีเรื่องให้เล่าหลายเส้นอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้บางจุดอ่ะมัน background มันปูไม่พอก็เลยอาจจะมีไม่ลุ้นไปถึงคำว่าอินแต่ว่าในบทส่วนหนึ่งที่หยิบมาเล่นได้ดีนะครับมันคือความเล่าผ่านตัวละครสามตัวที่มี มุมมองที่ค่อนข้างแตกต่างกันโดยชัดเจน แต่ว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ แต่ว่ามี background แต่ละอัน คือเพราะฉะนั้นอ่ะการเล่าหลายๆเส้นแบบนี้แล้วทำให้ทุกคนดูยังแบบสนุกได้อะมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารวมๆในเรื่องของบทอะผมรู้สึกว่า มันไม่ได้หวือหวาแน่นอนนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้แปลกใหม่ อาจจะเป็นบทสูตรสำเร็จด้วยซ้ำ แต่ความแปลกใหม่ไปอยู่กับการที่บทเนี่ยหยิบความ เป็นพีเรียดแต่ว่ามีคำสมัยใหม่ คือมันไม่ใช่พีเรียดจ๋า มันไม่ใช่สมัยใหม่จ๋า แต่ว่าการเล่าแบบไม่แคร์ยุคสมัย แล้วก็ใส่มุกที่เป็นแก๊กลงไปอ่ะ ผมถือว่ามันอาจจะไม่ได้ขำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีมุกที่โดน แล้วก็มีเสียงหัวเราะจากโรงภาพยนตร์แน่ๆนะครับ ถ้าใครดูแล้วองค์บทเนี่ยเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของนักแสดงนะครับ นักแสดงแน่นอน สาม ตัวละครนะ ก็จะมีโจริน ก็จะมีเก้าจิรายุนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ พีชทั้ง สาม คนเนี้ยก็ในเรื่องการแสดงระหว่างพีชกับเก้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็อยู่ใน standard ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่แปลกใหม่แล้วก็อาจจะเคยเห็นอยู่บ้างในจออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คืออาจจะเป็นนางเอกเรื่องแรกๆนะครับ ที่เต็มเรื่องเลยสำหรับภาพยนตร์เนาะ ก็ต้องยอมรับว่าก็ยังมีความสมกึกสมกักนิดๆหน่อยๆนะครับ ด้วยความใหม่มากๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยคือผมถือว่าการที่เก้าจิรายุได้เก้าจิรายุได้พีทมา มันเหมือนทั้งสองคนพยายามส่งโจรินนะครับ คือมันจะได้ feel แบบเหมือนการส่งต่อบทมันมันค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถึงจะมีจุดอยู่บ้าง แต่ว่าถือว่าในภาพองค์รวมพอเรื่องราวมันเล่าไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นว่าโจรินเริ่มมีความแข็งแรงขึ้นในเรื่องของการแสดงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความเป็นครั้งแรกเนี่ยผมถือว่า เอ้ย เต็มสิบก็ให้เจ็ดให้แปดเลยนะ เพราะว่ามันจะมีความบางอันที่เรารู้สึกว่าเขาหลุดจากความเป็นโจรินไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางอันที่รู้สึกว่ามันสมกึกสมกักเนี่ยก็ให้อภัยบนความน่ารักของน้องโจรินนั่นเองนะครับแต่ว่าในผมถือว่าอันนี้ไม่เลวนะครับสำหรับโจรินที่ยังไม่เคยผ่านบทงานภาพยนตร์มาก่อนที่ลองคิดจินตนาการว่าภาพยนตร์เรื่องแรกเต็มเรื่องเป็นนางเอกนะครับแต่ว่ายังทำได้ในระดับนี้นะครับก็ถือว่า perfect ในความเป็นโจรินเก้าจิรายุมีคนพูดถึงเยอะมากแต่ว่าผ่านหูผมไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าผมไปเปิดเจอคลิปหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าผมเห็นต่างละกันนะครับก็คือเขาจะบอกว่าเก้ามีความแบบฝืนเล่นเรารู้สึกว่าอึดอัดกับการแสดงของเก้ามากๆเก้าจะต้องแสดงพยายามที่จะเป็นคนโหดไม่ใช่ตัวเองอึดอัดกับการแสดงนี้มาก ผมอะกลับรู้สึกว่าความอึดอัดอะมันเป็นเพราะว่าคุณมีภาพจำเก้าในอีกแบบหนึ่งแล้วไม่ได้ดูหนังแบบเรื่องต่อเรื่องครับหรือคุณอาจจะดูภาพยนตร์ที่เก้าเล่นน้อยเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแสดงผมว่าเก้าทำได้มาตรฐาน standard ตัวเองแต่พอไปบวกกับการที่มันพลิกบทบาทกับความที่ถ้าสมมติเป็น comedy เก้าจะต้องเล่นเป็นตัวที่เป็น comedy แน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่านี่พลิกบทบาทมาเล่นในซีนนี้ซึ่งทุกคนก็จะเห็นใน teaser แล้วแหละผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นความพิเศษว่าไม่ธรรมดาฝีมือไม่เลวเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนอย่างคนที่มีภาพจำของเก้ามาอยู่ก็อาจจะแบบมีความอึดอัดอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเรามีภาพจำเก้าใน comedy ในแบบนึงแต่ว่าอย่างผมผมเคยเห็นเก้าไปเล่นในอ่าคือคนดูหนังไทยก็จะเห็นเก้าในหลายๆ act มาแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้อึดอัดมากนะครับส่วนพีทผมว่าก็เป็น standard พีทแล้วก็เป็น character ที่ผมว่าค่อนข้างจะพีคมากๆนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมันแตกต่างอ่าหรือว่ามีอะไรที่จะ comment แต่ว่าเขายังยืนหยัดอยู่บนมาตรฐานตัวเองได้เนาะแต่ว่าถ้าถามว่าในเรื่องของการแสดงที่ผมรู้สึกว่าถูกใจมากที่สุดเลยเนี่ยคือใครนะครับผมก็ชอบไปที่เก้านี่แหละครับรู้สึกว่าถ้าเก้าคือความพลิกบทบาทเอยหรือว่าความเล่นที่มันย้อนแย้งกับตัวภาพยนตร์มากๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ได้เห็นเก้าออกนอกเรื่องหรือว่าเป็นตัวแปรของเรื่องแต่ว่ามันมี background ที่ชัดเจนแล้วมันมี scene ที่มันดึงกลับมาได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเก้านี่คือสุดยอดอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือเป็นนักแสดงสมทบที่อยู่รอบๆนะฮะซึ่งแน่นอนพอเราเอาแก๊งที่มันมีแบบนี้เข้ามารวมๆกันมันจะรู้สึกว่ามันเป็นยำมากๆเป็นยำที่มันเอามาผสมอะไรเงี้ยแต่ว่าความพิเศษมันคือเหมือนเขาหยิบ character ของแต่ละคนมาใส่ผมก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะกับการที่หยิบคนที่สี่คนที่เคยเล่นด้วยกันขนาดนี้แล้วมาอยู่ในเรื่องราวที่เป็น comedy ขนาดนี้ผมคิดว่ามันอาจจะอาจจะได้ได้ตลกกว่านี้ถ้าปล่อยให้เรื่องบางเรื่องมันถูกดำเนินไปด้วยด้วยตัวเขาเหมือนในหกฉากครับจานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมันต้องอยู่บนเส้นเรื่องมากเกินไปในฐานะของนักแสดงสมทบผมคิดว่ามันไปจำกัดขอบเขตความสามารถเขาค่อนข้างพอสมควรอย่างแบบหมูเติ้ลอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าได้เฉิดฉายน่าจะแบบมีความมีมุกออกมาได้ได้มากกว่านี้นะครับแต่ก็เข้าใจด้วยความเป็นพยายามให้มันอยู่ในเส้นเรื่องโอเคนี่คือการแสดงครับ ส่วนเรื่ององค์ประกอบต่างๆที่ผมชอบเอาที่ผมชอบก่อนนะผมรู้สึกว่าผมชอบซีนโรแมนติกที่บางทีเราก็รู้สึกโมโหถ้าโดนตัวโจลินนี่ผมฟาดแล้วนะครับอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่า อ่าแต่ถ้าดูในเฉพาะโทนของเรื่องอ่ะมันการใส่ romantic comedy มาแล้วมันรู้สึกมันน่ารักจังเลยมันมันน่ารักมันกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในหลายๆอันที่เป็น romantic comedy อ่ะผมรู้สึกว่ามัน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 น่ารักอ่ะเออทุกคนก็ลองไปดูนะครับถึงแบบเราจะมีความอิจฉาริษยา อยู่บ้างนะก็โอเคครับนั่นคืออีกอันนึงที่ชอบก็คือการ mix and match ระหว่างความเป็นปัจจุบันหรือความเป็นอนาคตเลยบางอันกับความเป็น period อะพอมันมารวมกันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ฝืนหรือมันไม่ได้ดูแปลกตาอย่างยุคนั้นนะผมว่ารถถังขนาดนั้นไม่น่าจะมีการกดปุ่มพูดได้ไหมนะ ไม่พูด อ่าโอเคหมายถึงว่ามันมีเรื่องราวที่มันค่อนข้างล้ำอนาคตแล้วมีเรื่องราวที่เป็น period ด้วยคือมันพอมันมารวมกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันพิเศษว่ะมันดีจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสุดๆย้อนกลับที่การแสดงนิดนึงที่ผมชอบอีกอันนึงนะทุกคนทุกคนต้องจับตาคนนี้นะครับนั่นคือหนังคือเป็นเป็นซีนที่ผมว่าเนี่ยแม่งฮาเป็นช็อตที่แบบรวมความฮาไว้ตรงจุดเป็นก้อนนั้นน่ะดีดีดีมากนะครับก็อันนั้นคือส่วนนี้องค์ประกอบอื่นพวกผมว่าพวกภาพฉาก ซี จี ซี จี นี่คือโอ้โหแบบคือมันอาจจะไม่ได้เนียนอย่างที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าโอ้โหหนังฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าในระดับภาพยนตร์สไตล์นี้กับ ซี จี แบบนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ย ซี จี ยังสวยเสื้อผ้ามันจะมีอีกบางคนบอกว่านางเอกผมจึงมากๆว่านางเอกโอ้โหในอยู่ในชุดสีดำเขาจะทำไมถึงแต่งตัวออกมาแบบอยู่ในสำนักสีนี้จะต้องแต่งตัวเป็นสีนั้นแล้วอยู่ดีๆนางเอกมาสีนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่นี่มากๆเลยทุกคนครับถ้าทุกคนดูภาพยนตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ได้จับผิดทุกคนจะรู้ว่านางเอกมีเป้าหมายเพื่อเพราะฉะนั้นเขาคือความแตกต่างของด้วยเป้าหมายเขาอยู่แล้ว background ตัวละครเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีความที่ฉีกเส้นออกมาครับการที่ทำให้นางเอกโดดเด่นออกมาด้วยการแต่งตัวที่ไม่เหมือนกับผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในทุกๆซีนมันมันมันมีที่มาที่ไปด้วย background ตัวละครอยู่แล้วอะฉะนั้นผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ได้แปลกกับเสื้อผ้าหน้าผมกับบวกความเป็นแฟนซีสไตล์ระลึกอะครับทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีความแฟนตาซีในภาพยนตร์ในบทในการถ่ายทำในองค์ประกอบต่างๆอะเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าหน้าผมที่ใครอะผมรู้สึกว่าโอ้โหบางคนจะต้องผมแบบนี้เพื่อให้ดูตลกแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น character มากกว่านะครับมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นการพยายามทำให้มันเป็น character หรือตลกอะผมไม่ได้ตลกกับการแต่งตัวแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาเขาแบ่ง generation character ทุกคนชัดเจนแล้วก็อิงความเป็นแฟนซีของภาพยนตร์ที่ไม่ได้อิง period ไม่ได้อิงอะไรเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการแบบแบ่ง character ให้มันเห็นภาพชัดๆแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีแล้วก็มันเห็นความมันมีมวลของความเป็นคนที่สมมติว่าเป็นแฟนคลับค่ายระลึกมาเราจะเห็นมวลที่ถึงหนังจะเปลี่ยนผู้กำกับหรือว่าอะไรไปเลยแต่ว่ามันยังมีมวลความเป็นระลึกอยู่หรือว่าเป็น พี่ยอดอยู่อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้จักรวาลอะเออเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันดีนะครับ สุดท้ายมาสรุปกันหน่อยนะครับต้องบอกก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์เบาสมองนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คาดหวังว่าคุณจะได้เจอกับเนื้อหาที่โอ้โหประวัติศาสตร์แน่นๆซีเรียสนู่นนี่นั่นไปดูละครอิงประวัติศาสตร์ครับ แต่ว่าคือด้วยความมันเป็นภาพยนตร์เบาสมองอะทุกคนเพราะนั้นใครที่ต้องการความสนุกความเบาสมองเฮฮาผมว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์อยู่แล้วก็เราไปดูด้วยความรู้สึกที่อยากดูภาพยนตร์การดูภาพยนตร์ผมไม่รู้ว่าทุกคนดูด้วยแบบไหนนะแต่สำหรับผมการดูภาพยนตร์อ่ะมันคือการเสพความรู้สึกอะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพยนตร์ทุกภาพยนตร์มันมีความที่มาที่ไปถ้ามันไม่ได้แบบขยับจนเละจริงๆอะผมรู้สึกว่าทุกเรื่องมันมีเป้าหมายการพาเราไปอยู่นะครับถ้าใครรู้สึกว่าคุณพยายามลากภาพยนตร์มาอยู่ในฟังก์ชันที่คุณต้องการครับผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมต่อคนทำเพราะว่าผู้ทำมีเรื่องที่เขาอยากจะเล่าเราเป็นผู้เสพเสพเรื่องเขาถ้าจะไปอยากต้องการให้เรื่องเขามาเป็นอย่างที่เราเราต้องทำเองในส่วนของภาพยนตร์ที่โอเคถ้ามันจะมีบางจุดที่เอ้ยโหเหมือนแบบเหมือนเหมือนโกงเงินเราอะทำแบบชุ่ยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็โอเคมันมันพูดกันได้ครับแต่ว่าผมดูในงานนี้มันไม่ได้มีชุ่ยออกมาให้เราเห็นนะแต่ว่าแค่เรื่องที่เล่าเรื่องที่หยิบมาเล่าวิธีการเล่ามันอาจจะไม่ตรงจริตเราอะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้ไม่ได้ถูกเล่านะครับมันถูกเล่าผ่านตัวละครผ่านเรื่องราวมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วก็งานมันก็ไม่ได้ไม่ไม่แย่เลยครับทั้งภาพสีเสียงการเลือกเพลงมาใช้ดนตรีต่างๆมันมีกลิ่นอายมีมวลความสนุกอยู่แล้วมุกที่หยิบมาเล่นก็ไม่ใช่ว่ามุกทุกมุกมันจะไม่โดนมันก็ยังมีมุกที่โดนอยู่ถ้าคุณไม่ได้แบบเป็นคนแบบซีเรียสมากๆผมว่ามันก็มีหลายมุกที่ที่ผมหัวเราะในโรงสุดท้ายคือน้องโจลินครับอ่าผมภูมิใจ <chuckles> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่มันไม่เคยเนาะมันน่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่ผมเขินตลอดเรื่องแล้วเมื่อไหร่ที่มีซีนน้องโจลินออกมาก็คือมันมีความแบบเขินน่ะมีความตะมุตะมิมีความคือเขามี shining ตัวเองออกมามากๆก็เป็นกำลังใจให้นะครับหวังว่าจะได้เห็นงานแบบนี้ ของน้องๆอีกเนาะโอเคนี่คือทั้งหมดนะครับทุกคนครับเราดูภาพยนตร์ด้วยการเสพภาพยนตร์ครับมันคือการไปสร้างความบันเทิงอย่าไปดูเพื่อจับผิดนะครับแต่ว่าถ้างานมันชุ่ยเราก็บอกงานมันชุ่ยแต่ว่าถ้างานมันอยู่ในองค์ประกอบที่มันเล่าเรื่องแล้วเราสัมผัสเรื่องของมันได้ผมก็ว่ามันคือภาพยนตร์ครับทุกคนมีความสุขกับภาพยนตร์ครับดูภาพยนตร์ด้วย emotion บ้างนะครับแล้วก็ให้คุณค่ากับทุกงานที่ทุกคนพยายามสร้างเพราะฉะนั้นมีความสุขกับการดูภาพยนตร์ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะทุกคนแล้วก็ Subscribe ให้ตรงนี้แล้วอย่าลืมที่สำคัญมากคุณรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้อยากให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ See you again อยู่ในคลิปนะจ๊ะบายจ้ะ